เมื่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทาง ของพระนิพพานกันทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเราเนี่ย ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นที่ โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงลงไป กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้ เราก็มาทบทวน ถึงหลักวิชา ในการที่จะปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน ได้อบรมสั่งสอนมา ซึ่ง เราจะดูเบาไม่ได้เลย ในทุก ถ้อยคำ ที่ท่านได้ แนะนำเอาไว้นะจ๊ะ ตั้งแต่ ท่านั่ง หลับตาวางมือ จนกระทั่งมาถึงใจนี่แหละ เราจะดูเบาไม่ได้ในทุกคำ อย่าฟุ้งจนลืมฟังนะจ๊ะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะ จะต้องนั่งอย่างมีชีวิตชีวา ต้อง alert หน่อย มีชีวิตชีวา อย่านั่งแบบสังกตายนั่ง เพราะฉะนั้นก็ให้สังเกตตัวของเราว่า ตั้งแต่ ท่านั่ง วางมือ หลับตา วางใจนะ มีชีวิตชีวาทุกขั้นตอนไหม ทบทวนกันตอนนี้นะ นั่งอย่างมีความสุข สนุกสนาน หรือเปล่า มีฉันทะไหม รักที่จะนั่ง นั่งอย่างเพลิดเพลิน แม้ว่า มันยังไม่ได้เห็นอะไรนะ มีตรงนี้ไหมเนะ สังเกตนะลุงนะ มีตรงนี้แล้วหรือยัง นั่งแบบมีชีวิตชีวา ไม่ใช่สังกตายนั่ง สังเกตดู ถ้าหากมีชีวิตชีวา มันก็จะเริ่มสดชื่น กันตั้งแต่เบื้องต้นทีเดียว มีความพร้อม ทั้งกายและใจ พอมีชีวิตชีวาแล้วคราวนี้เราก็ สังเกตดูว่าการกำหนดใจของเรา ตามหลักวิชาหรือความถนัด ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราทำอย่างมีความสุขไหม มีความสุขสนุก กับการวางใจไม่ตั้งแต่ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราไม่ได้เห็นเลยนะมันอยู่ตรงไหน ได้แต่คาดคะเนเอาว่าตรงนี้ ใช่เลยประมาณนี้เลยนะ กลางท้อง กลางกาย เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ก็ในเมื่อเราหลับตาแล้วมันมืดเนี่ย มันก็ไม่เห็นฐานที่เจ็ด แต่ก็รู้ว่าอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ แล้วเรายังมีชีวิตชีวาไหม ยังมีความพึงพอใจไหม ที่จะกำหนดใจอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่ยังมองไม่เห็นน่ะมันยังมืดอยู่น่ะ จนกระทั่งถึงขั้นตอน นึกเป็นภาพ เป็นดวงใสๆองค์พระใสๆหลวงปู่คุณยายหรือสิ่งที่เราคุ้นเคย ที่นึกแล้วใจเราสูงส่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น การนึกถึงภาพว่านึกอย่างมีชีวิตชีวาไหม สบายหรือเปล่า นี่ก็คือข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง ที่ลูกทุกคนจะต้อง สังเกตดู สำหรับบางคนที่ เริ่มจาก ข้างนอกข้างหน้า หรือข้างในที่ ฐานที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตรงนั้นไปก่อนนั่นนะ มีชีวิตชีวาไหม นั่งด้วยใจรักหรือเปล่า ทั้งที่มันก็ไม่ได้เห็นอะไรอะ แล้วก็วางใจเป็นไหมในข้อถัดไป ตึงหรือหย่อน ตึงหรือว่าหย่อน ให้สังเกตดู หยาบ ให้ตรึก ละเอียดให้แตะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องสังเกตนะจ๊ะสังเกตดู ของใครของมันนะ สังเกต นั่งยังมีความสุขสนุกกับการนั่งไหม ถ้าเริ่มต้น มีความสุข สนุกกับการนั่ง มีฉันทะรักที่จะนั่ง รักที่จะปฏิบัติรักที่จะเข้าถึง พอมีตรงนี้แล้วอย่างอื่นมันก็ง่ายหมด จะวางใจเฉยๆ โดยไม่ต้องนึกถึงภาพ ใจก็ยังสบาย จะนึกถึงภาพแม้ไม่ชัดเจน ใจก็ยังคงสบาย เวลาภาวนาสัมมาอรหังไป ใจก็ยังคงสบาย ต้องสบายนะ สติสบาย ให้สม่ำเสมอ จนกระทั่ง หมดเวลานั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าถูกหลักวิชา และถ้าหากว่าเราทำถูกหลักวิชาถูกต้อง เราจะมีความรู้สึกว่าเวลามันหมดไปเร็ว นั่งไปเดี๋ยวเดียวเอาหมดเวลาแล้ว แต่ถ้าไม่ถูกหลักวิชาจะกระสับกระส่าย ตะลนทุลาย ลืมตามาดูเวลามั่ง ว่าเมื่อไหร่มันจะเลิกสักที อย่างนั้นแสดงว่าไม่ถูกหลักวิชาแล้วล่ะ ต้องรีบไปล้างหน้าล้างตา แล้วก็กลับมานั่งใหม่ มานั่งใหม่วางเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ต้องทำอย่างนี้นะลูกนะ ถ้าถูกหลักวิชาแล้วก็ หลวงพ่อก็ยังยืนยันว่า แม้มืดตื้อมืดมิด ก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ลูกทุกคนจะต้องเข้าถึงธรรมอย่างแน่นอน เพราะดวงธรรมก็อยู่ภายในตัวของเรานี่แหละ กายภายในหรือองค์พระธรรมกายก็อยู่ในตัวเรา ไม่ได้อยู่นอกตัวเลย เพียงแต่เพียงว่าเราทำให้มันถูกวิธี สม่ำเสมอ โดยใจรักมีฉันทะ เพราะเห็นประโยชน์ และก็ทำด้วยความชื่นบาน มีชีวิตชีวา ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดิน ถ้าเป็นอย่างนี้นะลูกนะ ถึงแน่นอน ถึงแน่นอน นี่คือข้อสังเกตในแต่ละวัน ในแต่ละครั้ง ที่ลงมือนั่งหลับตานะ ดูตรงนี้ มีชีวิตชีวาไหม สังเกตนะจ๊ะ ต้องสังเกต และถ้าหากว่ามีชีวิตชีวา เดี๋ยวเราจะเกิดความรู้สึกว่า เออ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย การ ทำภาวนา ให้ใจเป็นสมาธิ มันอยู่ในวิสัยที่เราสู้ได้ ทำได้ ไม่ใช่เป็นวิสัยของ หลวงปู่หลวงตาพระธุดงค์อะไรอย่างนั้น เราจะมีความรู้สึกว่า เออ คนอย่างเราเนี่ยที่ ยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ ยังคล้องอยู่กับโลก ยังครองเรือน ยังต้องทำมาหากิน เจอปัญหาเจอแรงกดดันเนี่ย เออ เรายังทำได้ นี่จะเกิดอย่างนี้แล้ว และกำลังใจก็จะเริ่มมีมา จะเกิดความมั่นใจว่า เราจะต้องได้ ต้องเห็นสักวันหนึ่ง ความมั่นใจนั่นแหละจะสร้างความมั่นใจ ถัดๆไปเรื่อยๆ เหมือนคลื่น ลูกแรกก็สร้างคลื่นลูกถัดๆไป ความมั่นใจก็จะเกิดขึ้นเมื่อมันถูกวิธี ทีนี้สมมุติว่า ในแต่ละครั้งในแต่ละวันเนี่ย เรามีความสุข สนุกสนานเนี่ย กับการนั่งหรือมีฉันทะเนี่ย บางรอบบางครั้งได้ห้านาทีบ้าง สิบนาทีบ้าง มากกว่านี้บ้าง ถือว่าดีมากแล้วนะลุงนะนั่นนะ ดีมากแล้ว คราวนี้เราก็จำวิธีการนั้น แล้วก็ทำบ่อยๆ บ่อยๆ ซ้ำๆ ให้ชำนาญ บ่อยๆ ซ้ำๆ จนกว่าจะชำนาญ ถ้ารักที่จะเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว แล้วก็ ต้องทำอย่างที่หลวงพ่อว่านะลุงนะ เราจะต้องเข้าถึง เข้าถึงทุกคน แม้เหลือเพียงครึ่งตัว แต่ศูนย์กลางกายยังอยู่ ทำได้ คนตาบอดโดยกำเนิดหลวงพ่อยังเคยแนะนำให้เขาทำได้เลย ทำได้ ยกเว้นคนบ้า คนปัญญาอ่อน นั่นก็มีวิบากกรรม ติดตามมา ระบบประสาทเขา ระบบจิตใจมันสูญเสียไป อันนั้นเป็นข้อยกเว้นซึ่ง มีเปอร์เซ็นต์ไม่มาก แต่ลูกของหลวงพ่อทุกคนนั่นนะ ล้วนแต่เป็นผู้ที่สมบูรณ์ ทั้งกายและใจ สั่งสมบุญเก่ามาก็เยอะ จนกระทั่งมาได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติ เหลืออย่างเดียวก็ทำให้มันถูกหลักวิชา ถูกวิธี และสอนตัวเองทุกวันนะลูกนะ ว่า ปรโลกเนี่ย เราไม่ไปไม่ได้ และก่อนจะไปปรโลก ต้องเข้าสู่สมรภูมิชิงภพ งบดุลชีวิต ถ้าหากว่าเราได้ฝึกฝนอบรมจิตของเรามา เป็นอาจินกรรมอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ถึงดวงธรรมใสๆ กายภายในใสๆ พระธรรมกายใสๆ จึงจะปลอดภัยนะจ๊ะ จึงจะปลอดภัย และชัวร์มากเลย ปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะ ขั้นแค่เราทำทานรักษาศีลอย่างเดียวเนี่ย ก็อย่าเพิ่งประมาท ถ้าเรารักษา ภาพบุญที่เราได้กระทำไว้ ในการสร้างมหาทานบารมี และศีลที่รักษาเอาไว้ ถ้ามันได้ตลอด จนเป็น กรรมนิมิต อย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าเรา ไปสู่สุคติ แต่ว่าอย่าลืมการชิงช่วง และช่วงชิงนะมันมีอยู่ตลอดเวลา กำลังจิตที่ จะเข้มแข็งสู้เขาได้นะ ต้องดวงใสๆ องค์พระใสๆ หรือกายภายในใสๆ อย่างนี้ชัวร์ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าทานศีลนั่นน่ะ อาจจะสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ไม่ชัวร์มันยังมีเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ ไอ้เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลยนะ เพราะว่าวิบากกรรมวิบากมาร ที่มันติดตามเรามาเป็นระเบิดเวลาทยอยกันมา ให้ผลก็มี หรือ สอดละเอียดแวบเดียวมาตัดรอนมันก็มี มันมีนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ต้อง ดวงใสใส กายภายในใสใส องค์พระใสใส อย่างนี้ถึงจะชัวร์ ไปสู่สุคติหมด แล้วก็ไปได้ดีซะด้วย ชั้นดุสิตเป็นที่หมายเลยแหละ แต่ขั้นทานขั้นศีลนั่นน่ะมันยัง ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ชัวร์เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่พูดนี่ไม่ใช่ให้วิตกกังวล หรือหวาดหวั่น แต่พูดให้ไม่ประมาท ไม่ชะล่าใจในการดำเนินชีวิต ถ้าเรารู้ซะแล้วอย่างเงี้ยเราจะได้ ต่อสู้ หาวิธีการอย่างไรเนี่ย ที่ เราจะอยู่เหนือกฎเกณฑ์ ทั้งผองนั้นน่ะ ที่มีการชิงช่วงและช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลา เราจำเป็นต้องศึกษานะลูกนะ ไม่ใช่เอามาพูดให้วิตกให้กังวล ให้ท้อใจ ไม่ใช่อย่างนั้น เราต้อง รู้ความจริงของชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งการรู้ความจริงของชีวิตอย่างนี้หลวงพ่อว่า มันดีนะ แล้วมันจะได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นนี่ให้ชัวร์ไว้ก่อนนะลูกนะ ปลอดภัยไว้ก่อน ต้องดวงใสๆ กายภายในใสๆ หรือองค์พระใสๆ ทีนี้สำหรับท่านที่มาถึงณจุดที่เราหยุดใจได้บ้างแล้ว เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหาย เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหาย เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ให้มากๆ ให้มีชั่วโมงหยุด ชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางให้เยอะๆ ฝึกหยุดฝึกนิ่งไป แตะใจเบาๆ เดี๋ยวการเห็นนั้นมันก็จะ ขยายเวลาออกไปเพิ่มขึ้น จนเป็นการเห็นถาวรเลย ดวงใส กายภายในใส องค์พระใสใส ใส บริสุทธิ์ ติดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะหกเขมรตีลังกาอย่างไรก็ยังอยู่กับเรา นี่ต้องฝึกให้ถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่ามีข้ออ้างข้อแม้และเงื่อนไข ในการปฏิบัติธรรม ถ้านึกได้เป็นตรึก มีเวลาเป็นนั่ง นั่งไปฝึกไป แล้วอย่าท้อใจ อย่าน้อยใจ ในกรณีที่ไม่ได้ดังใจนะ ฝึกไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเราก็จะต้อง กำความสำเร็จเอาไว้นะจ๊ะ เราจะกำความสำเร็จเอาไว้ คืนนี้ ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครเพลีย ใครง่วง ใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับไป ในกลางกาย ใครเมื่อยก็ขยับเบาๆ อย่าให้ไปสะเทือนคนข้างเคียงเขานะลูกนะ ใครฟุ้งหยาบก็ลืมตา มาดูดวงแก้วองค์พระบนโต๊ะหมู่ หลวงปู่คุณยายของเรา พอใจสบายก็หลับตาเบาๆ ส่วนใครฟุ้งละเอียดไม่ต้องลืมตา เพราะเป็นความฟุ้งที่เรารู้ตัว และควบคุมได้ เพียงแต่ว่าเรา ไม่ ไปสนใจกับความคิดที่ มันผ่านมาในใจ เดี๋ยวความคิดนั้นก็จะ ละลายหายสูญไปเองนะจ๊ะ ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ